เร็วๆ เดี๋ยวไปไม่ทัน
ไปไป ต้มยางเติมยัง
เติมแล้วจ้ะ
น้ำมันเติมยัง
เติมแล้วค่ะ
แล้วหม้อน้ำที่ปัดน้ำฝนเติมยัง
เติมแล้วค่ะ แต่เติมน้ำเปล่านะไปได้ยังเนี่ยสายแล้วเนี่ย
มันไม่ได้นะพี่ลลิน
ทำไมจะไม่ได้
มันต้องใช้ตัวนี้ ตัวนี้คือ ดี วัน Spec ผลิตทำความสะอาดกระจกรถยนต์ ช่วยกำจัดคราบมูลนก คราบแมลง และคราบตะกรันทำให้กระจกใส สะอาด เพิ่มวิสัยทัศน์ในการขับขี่ แถมยังปลอดภัยต่อระบบฉีดกระจก ไม่ทำลายยาง ใบปัดน้ำฝน และพลาสติก วิธีใช้ก็แค่เติมลงไปในถังน้ำฉีดกระจก แค่นี้ก็มั่นใจ พร้อมออกเดินทางแล้ว หาซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์ หรือกดที่ตะกร้าได้เลย
วิบวับวิบวิบวับวับน้ำยาล้างจานเงาวับวิบวับถูจานดังเอียดสะอาดเก็บเรียบวิบวับวิบวับไม่มีสารตกค้างเบาแรงและคุ้มค่าขจัดคราบมันด้วยสูตรเข้มข้นวิบวับวิบวับ
ทำงานห้องแอร์ห้ามลืมทาครีมเด็ดขาด เพราะความเย็นจากแอร์จะดูดความชื้นไปจากผิวทำให้ผิวแห้งกร้าน ต้องเติมน้ำให้ผิวสักหน่อยด้วย นี่เลยโลชั่นมิชูรี่ ไอเทมที่สาวออฟฟิศแบบเราควรมีครีมของเขาเป็นสูตรเข้มข้น
เนื้อ
อุดมไปด้วยมัลติวิตามิน C E และ บี สาม เมื่อทาแล้วจะช่วยให้ผิวชุ่มชื่น อิ่มน้ำ ช่วยปรับผิวให้กระจ่างใส แล้วกลิ่นของเขาก็คือหอมมากๆ ใครที่ทำงานในห้องแอร์เราแนะนำเลยราคาแค่หลักสิบพิกัดในตะกร้านะ มิชูรี่ สวยมงลง
บ้านจะน่าอยู่มากขึ้นถ้าในบ้านมีกลิ่นหอมหวานผลไม้น่าจุ๊บช่วงก่อนหน้านี้ที่ย้ายเข้ามาอยู่บ้านใหม่ๆที่บ้านมีปัญหาเรื่องกลิ่นอยู่พักหนึ่งค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วว่าเปียวใช้เจลน้ำหอมปรับอากาศ
เพราะ
Fresh Time Collection จุ๊บจุ๊บที่มีกลิ่นหอมหวานผลไม้แบบที่ตามหามานานกลิ่นหอมผลไม้ที่ถูกต้องทุกคนอันนี้จะบอกว่ามันหอมมากจริงๆแพ็กเกจเขาก็คือน่ารักมากอ่ะสามารถวางไว้ตามมุมต่างๆของบ้านได้เลย
เป็น แล้ว
ทั้งหอมทั้งน่ารักเขายังช่วยสร้างบรรยากาศให้บ้านเปียวได้มากขึ้นมากๆเลยค่ะ
แถม น้องเขาค่ะ
ให้เลือกหลายกลิ่นมากนะคะทุกคนแถมตัวนี้ยังกลิ่นหอมยาวนานถึง สี่สิบห้า วันใช้ได้นานมากขนาด
ไซส์ใหญ่
สองร้อยสามสิบ กรัม สองกลิ่นนี้เปียวได้มาจาก เซเว่น อีเลฟเว่น ไปหาลองซื้อกันได้นะมีกลิ่นหอมก็จะทำให้บรรยากาศภายในบ้านเต็มไปด้วยความรักบ้านใหม่หอมน่าจุ๊บ
ถ้าบ้าน หอม
หอมทุกที่ทุกเวลา Fresh Time.
เราวันน้ำไม่เกาะ นะ วันนี้จะพามาดูสเปรย์เคลือบเงาของ ดี วัน Spec ตัวใหม่นะ เอฟเฟกต์แม่งโคตรเร็ว ไม่ต้องรอให้รถแห้งก็ได้ฉีดได้เลย
อ่า
มึงเอาผ้าแห้งเช็ดหน่อย แต่น้ำมันจะเกาะน้อยกว่าเห็นปะเห็นปะ
อืมอืม
เห็นปะเห็นปะ
อ่า
เนี่ย
แต่แล้วถ้าพี่ไปฝั่งที่มัน
เห็นปะ อ่าคือไม่ต้องเช็ดเลยนะ
อ่า
เห็นปะ เนี่ย นี่คือความแตกต่าง เดี๋ยวจะไล่น้ำให้ดูแบบนี้ เราว่าน้ำไม่เกาะ นะ นี่ตัวนี้ตัวใหม่ของ ดี วัน Spec นะ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ตอนนี้มีโปรแถมผ้าไมโครไฟเบอร์อยู่ปักตะกร้าให้แล้วไปซื้อกันได้
ก๊อกฝักบัวบ้านใครเป็นแบบนี้บ้าง เป็นคราบขาวๆดูเก่าไม่น่าใช้งาน ต่อให้เช็ดล้างเท่าไหร่ก็ยังสกปรกอยู่ดี เพราะคราบขาวๆเกิดจากน้ำประปาที่มีตะกอนปะปนมาตั้งแต่ในท่อ รวมไปถึงคราบสบู่ที่เราใช้งานแล้วไม่ได้ล้างหรือเช็ดให้แห้ง จึงทำให้เกิดคราบขาวๆที่เห็นแบบนี้ เราใช้ตัวนี้เลย วิบวับสเปรย์ขจัดคราบมันที่ไม่ได้มีดีแค่การขจัดคราบมันเท่านั้นนะ ยังช่วยในการขจัดคราบตะกรันขาวได้อีกด้วย แต่ตัวนี้ใช้งานง่ายเพียงแค่สเปรย์ทิ้งไว้ แล้วใช้แปรงอ่อนๆออกแรงขัดเพียงเบาๆก๊อกน้ำก็กลับมาสะอาดเหมือนใหม่อีกครั้ง วิบวับสเปรย์ขจัดคราบมันราคาคุ้มมากๆ ใช้งานได้อเนกประสงค์ปักตะกร้าไว้ให้แล้วไปตำกันนะ
เห็นพี่กับน้องเขารักกันแบบนี้ คนเป็นแม่กับพ่อเนี่ยปลื้มใจมากเขาจะแสดงความรักกันแบบนี้ตลอดค่ะ จนบางครั้งอ่ะพ่ออดใจไม่ไหวต้องเข้าไปกอดหอมด้วย แต่ทำไมป้อทำหน้าเหมือนจะสลบ พี่ทรงหนูไปทำอะไรมาลูก ไม่ได้การแล้วป้อหยิบสเปรย์อาบน้ำแห้งดีวันเพชรมาเร็ววิธีใช้ก็ง่ายนิดเดียว แค่ฉีดรอบตัวพี่ทรงแล้วเช็ดด้วยผ้าแห้ง แค่เนี้ยก็หอมสดชื่นได้ในเวลาแค่สามวิหรือเวลาที่น้องจิ๋วเข้าห้องน้ำแล้วเผลอเหยียบทรายจนขาเปียกก็ใช้สเปรย์ฉีดแล้วเช็ดได้เลย นอกจากกลิ่นจะหอมแล้วยังช่วยลดการสะสมของเชื้อราแบคทีเรียกลิ่นสาบ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคผิวหนัง ที่สำคัญสเปรย์อาบน้ำแห้งดีวันเพชรยังปลอดภัยและอ่อนโยนกับทุกสภาพผิวและเส้นขนใช้ได้กับทั้งน้องแมวและน้องหมา มีให้เลือกถึง สาม กลิ่น กลิ่น Cool Fresh ก็จะให้ feel สดชื่น กลิ่น Baby Powder ก็จะให้กลิ่นแป้งเด็ก Light Milk ก็จะหอมนมๆ แม่ชอบกลิ่นนี้มาก บ้านไหนที่อาบน้ำยากขวดเนี้ยเหมาะเลยค่ะ ตัวหอมก็ไม่ได้มีแค่น้องจิ๋วที่อยากฟาดพอป้อก็ยังกอดหอมไม่หยุด บ้านไหนอยากให้ลูกตัวหอมก็ต้องรีบไปตามกันแล้วค่ะ
รู้หรือไม่ว่าทำไมเราถึงต้องล้างห้องเครื่องบ่อยๆนะครับ ต้องบอกเลยว่า ล้างห้องเครื่องเนี่ยเป็นอะไรที่ล้างยากมากๆ ต่อให้ไปจ้างล้างก็ราคาแพง แต่ห้องเครื่องของเราเนี่ยถ้ามีคราบฝุ่นคราบสนิม หรือแม้กระทั่งคราบน้ำมันจะทำให้เครื่องยนต์ทำงานหนักเพราะระบายความร้อนได้ยาก ระบบทำความเย็นทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ อีกทั้งคราบน้ำมันอาจไปเกาะตามขั้วไฟฟ้าสาเหตุของไฟฟ้าลัดวงจรในระบบรถยนต์ แต่วันนี้นะครับเราก็มีวิธีการล้างง่ายๆ เพียงแค่เราใช้ ดี วัน Spec สเปรย์โฟมล้างห้องเครื่อง เพียงแค่ฉีดเนื้อโฟมแล้วปล่อยทิ้งไว้ โดยเนื้อโฟมจะไม่ทำลายสายไฟและระบบไฟต่างๆ ทิ้งไว้สักพักนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ผ้าเช็ด อย่างคราบเขม่าพวกนี้นะครับ เนี่ยก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายๆเลย แค่เอานิ้วถูๆก็เริ่มออกแล้ว อย่างนี้คราบเห็นไหมคราบสกปรกตรงเบ้าโช้คตรงนี้นะ กลายเป็นคราบเหลืองออกมาเลย ดี วัน Spec สเปรย์โฟมทำความสะอาดห้องเครื่องกระป๋องนี้ราคาเพียง เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ใช้งานได้ สามถึงห้า ครั้ง ประหยัดทั้งแรงและยังดีแบบนี้ห้ามพลาดนะครับ
วันนี้จะมาแชร์ how to ทำยังไงให้ห้องเรามันหอมเหมือนลูกอมเหมือนกำลังทำขนมอยู่ จนเพื่อนที่มาห้องต้องถามว่า หล่อนใช้อะไรอ่ะ นี่จ้ะคุ้นๆไหมมันคืออะไร จุ๊บประจุบที่มาในรูปแบบของเจลปรับอากาศทุกคน คือ FaceTime เขา X กับจุ๊บประจุบแล้วเป็น feel ว่าวางตรงไหนหอมตรงนั้น แล้วชีหอมนานถึง สี่สิบห้า วันค่ะ ก็จะมาแนะนำสามกลิ่นที่มาใช้แล้วชอบ ก็จะมี Creamy Strawberry Lover แล้วก็ Sweetie นะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูทั้ง สาม กลิ่นเลยเผื่อใครเลือกไม่ถูก ไป เริ่มที่ Creamy Strawberry กลิ่นนี้คือตามชื่อเลยเปิดมาปุ๊บสตรอเบอรี่มาทั้งสวนค่ะเจ๊หอมแบบ fruity fruity สดชื่นไม่เวียนหัว ต่อไปใครชอบกลิ่นแนวหวานๆขนมขนมต้องชอบกลิ่นนี้ กลิ่น Sweetie ให้ feel เหมือนอยู่ในร้านขายลูกอมเลยหอมหวานละมุนมาก สุดท้ายคือกลิ่น Lover กลิ่นนี้จะหอมแบบสะอาดเหมือนเพิ่งอาบน้ำเสร็จใหม่ๆอะไรทำนองนี้ ทั้งสามกลิ่นก็คือหอมน่าจุบสุดๆ FaceTime หอมทุกที่ทุกเวลาจริงๆ อย่าลืมไปตาม
หอมทุกที่ทุกเวลา Fresh Time
ทุกวันนี้พาพี่แฟดไปเดินข้างนอกบ่อยมาก ต้องเจอกับสิ่งสกปรกนอกบ้านตลอดเลย จะให้อาบน้ำเป่าขนเนี่ยก็ยากสุดๆเลยเพราะเจ้าแฟดไม่ชอบไดร์เลยนะคะ ก็เลยอยากจะหาอะไรที่ง่ายกว่านี้มาให้เขาค่ะ หาไปหามาก็ได้มาเจอกับนี่เลย ดี วัน Pet X หมาจ๋าค่ะ ตัวนี้เขาเป็นสเปรย์อาบน้ำแห้งสัตว์เลี้ยงที่สามารถใช้ได้กับทุกชนิดไม่เป็นอันตรายเลยนะ เขาก็จะมีให้เลือกหลายกลิ่นนะคะ แต่กลิ่นที่ฟางชอบที่สุดเลยก็คือจะเป็น Baby Powder นะ มันจะหอมแป้งเด็กมากๆเลยค่ะ ส่วนวิธีการใช้เนี่ยก็ง่ายมากๆ แค่ฉีดและเช็ด ตรงนี้ก็เรียบร้อยเลยค่ะ สะอาดได้ภายในสามวิเลยพี่แฟดหล่อแล้ว แล้วก็ตัวหอมเข้าไปอีก
ตัวนี้ใช้แล้วหอมน่ากอดปลอดภัยไม่แพ้ด้วยสารสกัดออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
คราวนี้จะออกนอกบ้านกี่ครั้งก็สบายใจหายห่วงด้วย ดี วัน Pet เลยนะคะ อย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆนะ พี่แฟดไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
เวลาที่เพื่อนมาบ้านอย่างแรกเลยที่ทุกคนทักคือทำไมบ้านหอมจัง เพราะปกติเราเป็นคนที่ชอบทานอาหารกลิ่นแรงๆ ส้มตำยำปลาร้านี่ของโปรดเลย แต่ก็ไม่มีกลิ่นติดห้อง คือมายเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องกลิ่นมากทุกคน ในห้องต้องมีเจลหอมปรับอากาศตลอดไม่เคยขาด และเจลหอมที่มายใช้แล้วหอมฟุ้งหอมนาน เป็นตัวนี้เลยเจลน้ำหอมปรับอากาศของ Fresh Time เขาหอมยาวนานถึง สี่สิบห้า วันเลยนะ ส่วนกลิ่นจะเป็นกลิ่นแบบหอมหรูพรีเมียมสุดๆ เพราะว่าเขาทำจากหัวน้ำหอมแท้จากฝรั่งเศสทำให้บรรยากาศของบ้านเราหอมพรีเมียมขึ้นไปอีก แล้วตอนเปิดใช้นะกลิ่นเขาฟุ้งกระจายดีมากทุกคน คือหอมไปทั่วห้องบอกเลยว่าใครอยากให้ห้องหอมฟุ้งไปทั้งวัน แนะนำเจลหอมปรับอากาศของ Fresh Time เลย
เคยไปพักที่หนึ่งแล้วกลิ่นห้องเขาหอมมาก หอมจนต้องถามพนักงานเลยว่าใช้อะไร
พี่เขาก็แอบกระซิบมาว่าใช้กลิ่นประมาณนี้
และในที่สุดฉันก็หากลิ่นที่มันคล้ายกันจนเจอ จะบอกว่าเป็นเจลหอมปรับอากาศที่หอมฟุ้งกระจายทั่วห้องมาก กลิ่นนี้เขาจะมีความหอมละมุนของดอกไม้ เหมือนน้ำหอม counter brand แพงๆ ใครอยากได้ feel แบบห้องหอมเหมือนโรงแรมหรูๆ ลองเอากลิ่นนี้ไปใช้ดู
เวลาที่ออกไปเดินสนามหญ้าข้างนอกเนี่ย มันจะมักมีคนเหยียบกลิ่นติดกลับบ้านมาด้วย บ้านเราจัดการได้ภายใน สาม วินาทีแค่ฉีดโฉมลูกเราก็เปลี่ยนไปฉีดอีกปื๊ดหนึ่งโอ้มาโฉมนี้สุดน่ารักมาอีกปื๊ดหนึ่งแปลงโฉมเป็นกลิ่น baby powder ใช้ดีใช้ง่ายจนต้องให้ฉีดอีกหนึ่งปื๊ดหลังจากฉีดมีเทคนิคเช็ดทวนขนและหวีให้ขนเรียงตัวกันสวยงามแค่นี้ลดการสะสมของเชื้อราแบคทีเรียและกลิ่นสาบหอมน่ากอดปลอดภัยไม่แพ้สะอาดได้ภายในสามวิเรามักจะมีสเปรย์อาบน้ำแห้งติดรถไว้เวลาเด็กๆเลอะหรือมีกลิ่นตัวที่ไหนแค่ฉีดไม่ต้องล้างแค่นี้ลูกเราก็ตัวหอมละ
ดีวันเพชร Dry Shampoo สเปรย์อาบน้ำแห้ง
กระจกมัวด้วยฝุ่นใส่วิ้งด้วย ดี วัน Spec ฝุ่นก็เกาะเยอะไปหมด สกปรกอีกต่างหาก มันต้อง ดี วัน Spec น้ำยาทำความสะอาดกระจกรถยนต์ ขวดเดียวใช้ง่าย ใช้ได้นาน แถมยังมีความเข้มข้นถึงสองเท่า แค่เทลงในหม้อพักน้ำปัดน้ำฝน และผสมน้ำสะอาด ปิดฝา แล้วก็กดปัดได้เลย ใส่วิ่งคุ้มมากกดที่ตะกร้าได้เลย
ชี้เป้าแผ่นน้ำหอมปรับอากาศ Little T มีวางขายที่บิ๊กซีทุกสาขาแล้วนะ ยกความหอมฟินมาให้เลือกซื้อกันราคาเพียง ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ความหอมยาวนานถึง เจ็ด สัปดาห์ จะแขวนตรงไหนจะในตู้หรือในรถ ก็ให้กลิ่นหอมเท่ไม่ซ้ำใครที่เป็นภูมิแพ้หรือกังวลว่าเป็นอันตรายต่อช่องแอร์ ไม่ว่าจะเป็นช่องแอร์รถหรือช่องแอร์ที่บ้าน ไม่ต้องกังวลใจไปเลย เพราะว่าแผ่นน้ำหอมตัวนี้ทำมาจากต้นสนจริง ๆ ที่สามารถย่อยสลายได้ง่ายตามธรรมชาติสุดๆ
แมวของคุณมีพฤติกรรมเหล่านี้ใช่หรือไม่ หูเจิด หน้าซิกงิก จ้องมองคุณด้วยสายตาแปลกๆ ไม่เหมือนลูกแมวตัวเดิมที่คุณเคยเก็บมาเลี้ยง ที่ตัวมีกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรง คล้ายซากอะไรสักอย่าง นี่คือสัญญาณบ่งบอกว่าแมวของคุณเป็น
เป็น เป็นแมวเปรตที่ไม่อาบน้ำค่ะ อาบน้ำแต่ละทีกูนึกว่าหนังอินเดียวิ่งไล่จับกันอุตลุด แล้วอาบน้ำเป่าขนกว่าจะแห้ง สี่ ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำทาสจะไม่ทนอีกต่อไป นี่เลยค่ะ ดีวันเพชร X หมาจ๋า Dry Shampoo สเปรย์อาบน้ำแห้งสัตว์เลี้ยงใช้งานง่ายง่ายใน สาม วิที่สำคัญไม่ต้องล้างออก แค่ฉีด เช็ด เปลี่ยนแมวตัวเหม็นเป็นแมวเป้าตัวหอมน่ากอดปลอดภัยไม่แพ้ แต่สวบเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือตัวหอมขึ้น นอกจากจะทำให้แมวเป้าตัวหอมแล้วเนี่ย ยังลดการสะสมของแบคทีเรีย เชื้อราและกลิ่นสาบ ไม่ต้องเสียเวลาอาบน้ำเป่าขนน้องแมวให้ปวดหลังอีกต่อไป <laughs> สะใจกูยิ่งนัก ใช้ดีวันเพชรตัวเดียวจบ ครบปัญหากลิ่นเหม็นแมวเป้า หาง่ายตามช่องทางออนไลน์และตัวแทนร้านค้า เปลี่ยนแมวเป้าตัวเหม็นเป็นแมวเป้าตัวหอม ด้วยสเปรย์อาบน้ำแห้งดีวันเพชร
อุ้ย ฉี่หมาฉี่หมาหมาฉี่ใส่อีกแล้วอ่ะอะไรวะเนี่ย หงุดหงิดใจอ่ะโอ้โหนี่มันร่องรอยอารยธรรมของฉี่หมาแล้วก็จะมีคราบดินคราบโคลนต่างๆเต็มไปหมดเลยนะแล้วรู้ไหมครับว่าฉี่หมาเนี่ยมันมีทั้งแอมโมเนียแล้วก็กรดยูริกซึ่งมันเป็นสารกัดกร่อนเนี่ยมันก็จะมากัดโครงสร้างของแก้มยางอย่างเงี้ยหรือไม่กระทั่งแม็กแบบนี้นะครับให้มันซีดจางลงทำให้ประสิทธิภาพของยางทำงานได้ไม่เต็มที่นะแต่เรามีวิธีแก้ไขครับนี่คือ ดี วัน Spec สเปรย์โฟมทำความสะอาดยางและล้อพร้อมกับเคลือบยางดำเงาในตัวขั้นตอนแค่เพียงเขย่านะครับแล้วก็ฉีดห่างประมาณหนึ่งฟุตเป็นโฟมแบบนี้นะครับมันก็จะทำความสะอาดทั้งล้อและยางไปเลยในตัวโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเช็ดอะไรเลยแล้วเรามาดูกันนะครับว่าผลออกมาจะเป็นยังไงทิ้งไว้ไม่นานนะตัวนี้คราบก็จะออกมาหมดเลยเริ่มหายไปหมดเลยไม่นานนะประมาณนาทีกว่าๆ เอาลองครึ่งหนึ่งดูนะ test ดู test ดูครึ่งหนึ่งอุ้ยเยอะไปหน่อยเลยครึ่งเฮ้ยของจริงนะดิโอ้โหมาด้านเนี้ยดูดิอันนี้เงาเลยไม่ได้ทำอะไรเลยนะฉีดแค่นี้ง่ายเนาะและตัวสเปรย์ตัวนี้นะครับก็จะมีกลิ่นที่หมาไม่ชอบนะครับแล้วหมาเขาก็จะไม่มาฉี่ที่เราซึ่งเราอ่ะจะไม่ได้กลิ่น เพราะเราไม่ใช่หมาไง เนี่ยดูนะเนี่ยเอามือก็ไม่ออกดูโหดูมือแล้วดูด้านนี้ดิไม่ต้องทำอะไรเลยเงาเลยฮะเฮ้ยอะไรนะแบงค์แดงมีทอนนะโหทำไมราคาดีขนาดนี้ครับเนี่ยกระป๋องนึงเนี่ยใช้ได้เยอะเลยเนี่ยเฮ้ยเงาอ่ะชอบชอบและตัวสเปรย์ตัวนี้นะครับก็จะมีกลิ่นที่หมาไม่ชอบนะครับแล้วหมาเขาก็จะไม่มาฉี่ที่เราซึ่งเราอ่ะจะไม่ได้กลิ่น เพราะเราไม่ใช่หมาไง พอน้ำมันหายหมดอ่ะมันดำจริงๆใกล้ๆนี่ดูดิดูมันไม่เป็นคราบอีกแล้วอ่ะนี่ขนาดมันยังไม่แห้งดีนะและตัวสเปรย์ตัวนี้นะครับก็จะมีกลิ่นที่หมาไม่ชอบนะครับแล้วหมาเขาก็จะไม่มาฉี่ที่เราซึ่งเราอ่ะจะไม่ได้กลิ่น เพราะเราไม่ใช่หมาไง และตัวสเปรย์ตัวนี้นะครับก็จะมีกลิ่นที่หมาไม่ชอบนะครับแล้วหมาเขาก็จะไม่มาฉี่ที่เราซึ่งเราอ่ะจะไม่ได้กลิ่น เพราะเราไม่ใช่หมาไง
พร้อมส่งความหอมให้ทุกคนแล้วค่ะ มารับกันนะ
สวัสดีฮะทุกคน วันนี้ตื่นมาอากาศดีชายจะออกไปเที่ยวข้างนอกฮะ แต่เดี๋ยวก่อนจะไปขอแวะทำธุระที่สนามหญ้าสักนิดก่อนนะฮะ โอ้โห วิ่งเพลินไปหน่อยตัวเลอะหมดเลย แต่ไม่เป็นไร เพราะชายพกดีวันเพชรสเปรย์อาบแห้งมาด้วย ดีวันเพชร Dry Shampoo สะอาดง่ายภายใน สาม วินาที ช่วยลดการสะสมของเชื้อรา แบคทีเรีย โรคผิวหนัง ลดกลิ่นตัวกลิ่นสาบ ให้เจ้าของหอมชื่นใจน่าฟัดน่ากอดและปลอดภัยไม่แพ้ อ่อนโยนเหมาะกับน้องๆทุกสภาพผิว แถมยังมีตัวช่วยในการบำรุงขนให้สวยอีกด้วย ใช้เสร็จแล้วก็กลับมาหล่อเหมือนเดิมเลยฮะ ดีวันเพชร Dry Shampoo พกพาง่ายตัวช่วยให้ชายสะอาดหอมหล่อขนสวยสุขภาพดี หมามีก็หอมชื่นใจ พร้อมพาชายไปเที่ยวต่อแล้วฮะ ใครชอบเที่ยวแต่ห่วงหล่อแบบชายอย่าลืมพกดีวันเพชร Dry Shampoo นะฮะ วันนี้คลิปจบแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ
มาตามหาไอเทมความหอม
ปรับอากาศน้ำหอมแบรนด์ฟรีไทม์วางจำหน่ายแล้วที่โลตัสทุกสาขานะรู้ยัง ราคาดีมาก แถมหอมนาน สี่สิบห้า วัน
ใครอยากมีบ้านหอมๆต้องมีติดบ้านไว้แล้ว
คือไม่คิดว่ากลิ่นมันจะหอมขนาดนี้ ไปเจอครีมอาบน้ำ Take and Care collab กับจุ๊บจุ๊บมาใน TikTok เห็นรีวิวคือเยอะมากแบบแตกแต่เลยซื้อมาลองใช้ เมื่อก่อนคือเป็นคนผิวแห้งมาก แต่ตอนนี้กลายเป็นคนผิวนุ่มน่ากอดและที่สำคัญคือผิวชุ่มชื้นเหมือนดื่มน้ำวันละแปดแก้วจนคนรอบตัวต้องขอเคล็ดลับจริงๆตัวนี้เขามีทั้งหมดสี่กลิ่นแต่เราเลือกเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ครีมมาเพราะคิดว่ามันน่าจะเหมือนลูกอมที่เราชอบกินอย่างเงี้ยมันหอมติดผิวมากเลยอะถ้าสมมติเราไม่อาบน้ำสักสองวันมันน่าจะยังหอมอยู่นะนอกจากเรื่องความหอมตัวนี้เขายังมีวิตามิน E วิตามิน ซี ที่ช่วยในเรื่องผิวกระจ่างใสแล้วยังคงความชุ่มชื้น ที่สำคัญคือกลิ่น fruity สุดๆ แล้วขวดใหญ่มากแกโอ้ยขอขิงนิดนึงว่ากดมาได้ในราคาหลักสิบพิกัดที่ตะกร้าเหลืองค่ะ
ใครจะไปคิดว่าลูกอมในวัยเด็กจะกลายเป็นครีมอาบน้ำได้
เกิดขึ้นแล้วจริงๆเพราะครีมอาบน้ำของ Take and Care เขา collab กับ Chupa Chups packaging คือน่ารักมากเราเลย F มาลองใช้ดู feeling ตอนอาบคือแบบปั๊มเดียวหอมทั่วห้องน้ำไปหมดเลยพออาบเสร็จเราก็อยากรู้ว่าไอ้กลิ่นเมื่อกี้ที่หอมๆคือมันจะติดตัวไหมนะสรุปก็คือกลิ่นยังติดอยู่หอมมากๆแล้วก็ผิวนุ่มด้วยเพราะไอ้ตัวเนี้ยจะมีส่วนผสมของวิตามินซีวิตามิน E แล้วก็ lemon extract อาบอะคือมันจะผลัดเซลล์ผิวข้างบนที่หมองคล้ำเผยผิวข้างในที่กระจ่างใสแล้วก็ทำให้ผิวนุ่มขึ้นด้วย
จะออกเป็นแนวแบบ fruity fruity หน่อยคนทักบ่อยด้วยว่าตัวหอมจัง
ใครอยากมีผิวหอมหน้าจุ๊บอย่าลืมไป F ตามกันนะคะ
รับมือหน้าฝนสำหรับคนขับรถยนต์ ด้วยน้ำยาเคลือบกระจกจากกาโก้เคลือบกระจกได้ง่ายๆที่บ้าน เพียงทำความสะอาดกระจกรถยนต์แล้วทาเคลือบด้วยน้ำยากาโก้ตัวนี้ ตัวน้ำยาจะสร้างเกราะป้องกันบนพื้นกระจกไม่ให้มีน้ำเกาะพื้นผิว สามารถไล่ฝนขณะขับขี่ได้เป็นอย่างดี เคลือบทิ้งไว้ประมาณ สาม นาที ใช้ผ้าชุบน้ำบิดมาเช็ดน้ำยาออกให้ทั่วกระจก พิสูจน์ให้ดูชัดๆเลยว่ากาโก้ช่วยไล่น้ำฝนได้ดีขนาดไหน เพิ่มความชัด ใส และเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ให้คุณปลอดภัยตลอดการเดินทาง หน้าฝนแบบนี้ นี่คือไอเทมที่คนใช้รถใช้ถนนควรมี รีบกดสั่งได้เลย
วันนี้มาป้ายยาครีมอาบน้ำเซรั่มวิตามินสานฝันวัยเด็ก เมื่อลูกอมจูว่าจุบมาเป็นครีมอาบน้ำที่อัดสารสกัดแน่นๆ ที่หอมน่าจุบผิวนุ่มจนน่ากินมาก นี่เลยครีมอาบน้ำจูปะจุบแบรนด์ Take and Care
กลิ่นแรกเป็น
Watermelon ผิวดูนุ่ม ชุ่มชื้นน่าสัมผัส ครีมอาบน้ำจูปะจุบตัวเนี้ยช่วยขจัดเซลล์ผิวหมองคล้ำให้กระจ่างใส จุดด่างดำของเราก็จะดูจางลงนะคะ แล้วก็ตัวนี้มีเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวด้วย ลดริ้วรอยก่อนวัยอันควรด้วย อยากมีผิวนุ่มหอมน่าจุ๊บ หาซื้อได้ทางออนไลน์และผ่านตัวแทนร้านค้าทั่วไป
วิบวับวิบวิบวับวับน้ำยาล้างจานเงาวับวิบวับถูจานดังเอียดสะอาดเก็บเรียบวิบวับวิบวับขจัดคราบมันด้วยสูตรเข้มข้นวิบวับวิบวับ